สวัสดีครับ
สองหนึ่ง
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนครับผมครับ
นิวคะกับงานบุญมาร์เก็ตในปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ครับ
ในวันนี้เป็นยังไงบ้างคะกับในรูปแบบ
ก็เหมือนครั้งนี้เหมือนเขาจะจัดครั้งที่สองแล้วป่ะครับ ไม่แน่ใจนะครับผมใช่ก็เออรู้สึกว่าจริง ๆ ก็ เกี่ยวกับทางมูลนิธิรามาธิบดีคือเราเป็นคนที่แบบบริจาคทางแบบทางโรงพยาบาลอะไรอย่างนี้บ่อยอยู่แล้วครับผมก็รู้สึกว่าถ้าเกิดมีโอกาสได้ร่วมงานทำงานด้วยอะไรอย่างนี้ครับก็เลยแบบอยากเต็มใจอยากจะมาทำงานด้วยร่วมใช่ครับ
อืม การส่งต่อการให้ในรูปแบบของนิว
ครับ
เรียกเป็นยังไงบ้างครับสำหรับตัวเอง
โอ้ยจริงๆเนี่ยส่งต่อการให้จริงๆคือตามสโลแกนเขาอย่างเงี้ยครับคือการให้เนี่ยไม่สิ้นสุดจริงๆคือเราให้หนึ่งต่อเนี่ยก็สามารถไปช่วยเหลือคนอื่นๆ ได้แบบหลาย ๆ คนนะแล้วหลายๆคนนั้นนะพอเขามีเอ่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ยเขาก็จะสามารถแบบไปช่วยเหลือคนอื่นต่อได้อีกทีหนึ่งด้วยมันคือการแบบให้ไม่สิ้นสุดจริงๆคือพอเราให้เขาเขาก็แบบสามารถไปให้คนอื่นต่อได้ด้วยครับผมใช่แล้วก็การให้ในที่นี้คือเออมันเป็นแบบหลาย
อืม
ๆ อย่างเนาะครับก็คือไม่ใช่แค่แบบเรื่องกำลังทรัพย์หรือว่าอะไรอย่างเดียวคือนี่ก็คือมีการแบบรักษาโรคหรือว่าเป็นการแบบให้การศึกษาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมรู้สึกว่าเออการให้คือมันแบบให้ได้หลายรูปแบบด้วย
อืมอย่างเราเองรู้จักกับมูลนิธิรามามาตลอดเหตุการณ์แบบการทำงานหรือว่าการทำบุญอะไรเป็นยังไงบ้างกับ
ครับ คือนินิวว่ากับกับทางมูลนิธิคือเราจะเห็นได้ว่าคือเขาอะทำงานจริง
มูลนิธิ
ๆ แล้วก็มีการแบบลงพื้นที่จริง ๆ แล้วก็หรือแบบใช้เครื่องเนี่ยสมมติเอ่อเวลารับบริจาคบางทีเขาอาจจะแบบรับบริจาคเป็นแบบ เพื่อไปเพื่อไปซื้อเครื่องช่วยหายใจเพื่อไปนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับยิ่งช่วงโควิดที่ผ่านมานี่คือแบบโอ้ผมเห็นได้ชัดเลยว่าแบบมันขาดแคลนจริงๆใช่ไหมครับก็เราก็เอ่อมาร่วมเป็นบริจาคหรือว่าร่วมกันซื้อเครื่องเนี่ยก็เขาได้นำไปใช้ได้จริง แล้วก็เราแบบจับต้องได้ครับเราเห็นภาพจริง ๆ ว่าแบบเอ้ยเขาเอาเงินจากตรงนี้เนี่ยไปทำอะไรต่ออะไรเงี้ยครับมันมีที่มาที่ไปของทางการเงินที่แบบเราสามารถ clarify ได้แล้วก็เราสามารถรู้ได้ว่าเอ้ย
ค่ะ
มันคือเกิดขึ้นจริง ๆ ไม่ใช่ว่าเอ้ยเราบริจาคไปจุดประสงค์หนึ่งแล้วก็ไปอีกจุดประสงค์หนึ่งอะไรเงี้ยครับผมรู้สึกว่าเออมันก็เป็นเรื่องที่ดีครับผมก็ก็ก็จริงๆก็ยังมีอีกหลาย ๆ มูลนิธิที่แบบเขาเรียกว่าทำดีอะครับก็ก็แต่ว่าสำหรับผมผมสบายใจกับทางทางรามาครับใช
ค่ะ อ่าอย่างวันนี้ก็พาลูกชายมาด้วยมาเดินชมเป็นยังไงบ้าง
่ มันสูงไปเหรอคุณพี่
<laughs>
เออมันเด่นไปเนาะมันเด่นไปโอเคโอเคโอเคมันเด่นไปอ๋อมันเด่นไม่ได้
เออ
<laughs> โอเคครับ ก็วันนี้พายายซังมาด้วยครับ
อืม
ก็แกก็เป็นคนชอบทำบุญด้วยเหมือนกันครับผมก็
อืม ค่ะ
ก็เลยพาแกมาช่วยครับ เพราะว่าเออแกก็จะสามารถแบบเออเรียกเรียกเจเจคุณย่าคุณยายได้มามาช่วยช่วยกันนะครับผมว่ามาร่วมกันทำบุญครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ
เออ
ก็เป็นครั้งแรกเลยที่พาลูกซังเนี่ยออกมา งานบุญอย่างนี้ครับใช่ก็งานบุญมาร์เก็ตก็อยากจะฝากด้วยนะครับ
งาน
ผมก็วันที่วันนี้วันที่เท่าไหร่นะครับสามสิบสามสิบตุลานะครับผมก็อยู่ถึงวันที่
ค่ะ สามสิบ
ห้า พฤศจิกาเลยนะครับ กี่วัน เจ็ด วันได้ไหมครับ สามสิบ สามสิบเอ็ด หนึ่ง สองสามสี่
เจ็ดวัน
ห้าเจ็ดวันพอดีเออแล้วก็แต่ละวันนะครับผมก็จะแบบไม่ใช่แค่ว่าแบบเอ้ยให้เรามาทำบุญอย่างเดียวจริงๆแล้วคือในงานก็คือมีการแบบเขาเรียกว่าอ่ามีกิจกรรม
เจ็ดวัน
แล้วก็มีการให้ความรู้เกี่ยวกับการทางทางการแพทย์ด้วยคือใครผ่านไปผ่านมานะครับเดอะมอลล์บางกะปินะครับผมก็สามารถมาร่วมงานได้นะครับผมก็ขอบคุณทางมูลนิธิรามานะครับที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณทางเดอะมอลล์ด้วยนะครับผมที่ให้พื้นที่นะครับกับทางมูลนิธิครับ
ค่ะ อืม อ่าไปเรื่อ
ทำบุญแล้ว
จ้าเอ้ยจมดึงอีกแล้ว
ซีรีส์จะ on แล้วเป็นไงบ้างคะ
ซีรีส์จะ on แล้วก็นิวจะมีซีรีส์ on ตอนนี้ชื่อเอ่อเรื่องเอ่อ Friendship Forever ครับเพื่อนสนิทพิษสหายครับก็ซีรีส์จะ on แล้วจริงๆก็เอ่อตื่นเต้นครับเพราะว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบถ่ายทำกันค่อนข้างหนักครับผมแล้วก็มีถ่ายกับหลายๆคนครับก็มีเอมี่มีพี่บุญแล้วก็มีพี่แพชญานิดครับผมก็เป็นเนื้อเรื่องที่แบบค่อนข้างจะแบบเข้มข้นครับผมอืมก็เดี๋ยวรอลุ้นอยู่เหมือนกันน่าจะวันจันทร์หน้ามั้งครับถ้าจำไม่ผิดใช
มั่นมันจะฉีกไปจากเรื่องเดิมๆอย่างที่นิวเคยเล่นยังไงบ้างสำหรับเรื่องนี้
ฉีกไหมก็คือจริงๆเรื่องนี้มันจะเป็นเกี่ยวกับว่าอ่าเป็นแบบเกี่ยวกับ อืมมันมันก็เป็นแบบ feel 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 เหมือนแบบ thriller นิดนึงมีการแบบสืบสืบหามีการแบบค้นหาอะไรกันอย่างเงี้ยครับก็มันจะเป็นแบบ ที่เล่นมาปกติแหละครับจริงๆก็เล่นมาหลายแนวเหมือนกันแต่ว่าผมว่าอันนี้มันจะเป็นแบบการถ่ายทำที่แบบค่อนข้างโหดนิดนึงหมายถึงว่าเออเขาเรียกว่าไงเดี๋ยวมันมีแบบฉากหลายๆฉากที่แบบใช้เวลาในการถ่ายอะไรเงี้ย
เครียดไหมคะเรื่องนี้
เครียดไหมโอ้เครียดเพราะว่ามันเป็นตามบทอะบทคือมันเป็นบทที่แบบมีการแบบ มีเรื่องราวมีอะไรเกิดขึ้น ซึ่งแบบเราพอเราอินไปกับบทแล้วก็หรือว่าตอนที่เล่นมันก็ต้องแบบมีความแบบต้องเซตตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับเออมันจะแบบมีความเครียดกับตัวเองด้วย
เราเบื้องหลังกองอะเครียดไหมไม่เครียด
เบื้องหลังกองก็จริงๆไม่ได้เครียดมากครับแต่ว่าเวลาเข้าฉากอะไรกันอย่างเงี้ยคือจะเครียดช่วงเวลานั้นมากกว่าครับแบบเวลาแบบเซตตัวเองว่าแบบต้องเฮ้ยเป็นตัวละครตัวนี้นะแล้วก็สถานการณ์มันเกิดขึ้นอย่างนี้อะไรเงี้ยมันก็อันนั้นจะเครียดหน่อย
แต่ เมื่อวันสองวันสองวันที่แล้วมีอี
จ้ะ
พี ศูนย์
อ่า อี พี ศูนย์ใช่ครับ
เป็นไง คุณมีข้อแก้ตัวอะไรกับคุณแฟนไหมคะเขาบอกว่าคุณควรออกเข้าสังคมบ้างอยู่กับ
ไม่ก็ไม่ได้ไม่ได้แก้ตัวเลยครับก็จริงๆแล้วคือเป็นคนที่แบบค่อนข้าง
บ้าง
introvert ครับผมแล้วก็แบบอยู่อยู่ชอบแบบ feel เหมือนแบบ safe zone คือคือบ้านของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับเวลาออกไปข้างนอกก็จะแบบไม่ไม่ค่อยได้ออกไปเท่าไหร่ถึงแม้แบบคนจะแบบพยายามจะชวนออกไปพยายามจะดึงออกไปอะไรเงี้ยเราก็จะแบบ feel เหมือนกับแบบ save พลังงานอะไรเงี้ยไม่ค่อยอยากจะออกไปเพราะว่าเวลาออกไปแล้วเราก็จะเหมือนแบบ มันอยู่ที่กับของเราข้างนอกอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายก็เหมือนแบบรู้สึกว่าเอ้ยอยู่บ้านก็ได้อะไรเงี้ยแต่จริงๆก็ ก็ก็พยายามครับพาตัวเองพาตัวเองออกไปจากบ้านแบบพาตัวเองออกมาแบบไปเจอผู้คนบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างวันนี้ตอนเช้าก็ไปวิ่งมาครับผมใช่
ไงบ้างคะขับคุณอาร์ม
ขับคุณอาร์มใช่วันนี้ก็ไปวิ่งขับคุณอาร์มมาซึ่งแบบจริงๆคุณอาร์มชวนมาหลายรอบแล้วชวนจนไม่ชวนแล้วเพราะว่า <laughs> ไม่ได้ไปเลยก็หนึ่งคือมันเป็นแบบช่วงเช้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเราแบบไม่ค่อยไม่ค่อยจะได้ตื่นเช้าครับแล้วก็เอ่อก็วันนี้ไปกันก็แบบเป็นวันเกิดคุณอาร์มด้วยก็รู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้ต้องตั้งใจหน่อยแล้วต้องตื่นไปแบบไปวันงานวันเกิดเป็นแบบเป็นแบบ feel เหมือนงานวันเกิดเขาไว้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
introvert อยู่บ้าน
ครับ
แต่ว่าโทรหาพี่เต้เป็นไงคะเหตุการณ์เป็นยังไงคะ
ฮะ อ๋อเลยเหรอ คือจริงๆแล้วคือวันนั้นอ่ะคือจะต้องแบบไปไปงานวันเกิดน้องกันครับผมแต่ว่าจริงๆความรู้สึกคือมันค่อนข้างดึกแล้วแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะหายไปไหนนะอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยผมก็แค่โทรโทรตามเฉยๆครับผม
เราเขาโทร หญิง
อะไรครับ
มันถี่
ก็
มันเป็น
นะ
มันไม่รับอะครับ แล้วแบบ
แต่เป็นเรื่องปกติไหมที่เขาไม่รับเนี่ยหรือว่าไม่ปกติ
ไอ้ ไม่รับเนี่ยไม่รับเนี่ยปกติก็คือคนอื่นเนี่ยเขาก็ไม่รับสายเป็นปกติแล้วแต่ปกติผมโทรไปเนี่ยคือเขาจะรู้ว่าผมจะด่าเขาไงเขาก็จะแบบรับรับสายอย่างอย่างง่ายดายอะไรอย่างเงี้ยครับก็วันนั้นเห็นไม่รับสายก็เลยแบบจัดเต็มสักนิดนึงครับผมใช่
อืม อืม
เป็นเรื่องเป็นราวเอาแคปมาฟ้องเลย
ไม่มีอะไรเขาฟ้อง <laughs> เขา ใช่ก็ก็ถือว่าสนุกสนุกครับใช่
มาถึงลูก ลูกคุณเป็นไงคะช่วงนี้ลูกฮอตมาก
โอ้ช่วงนี้ลูกฮอตมากก็ล่าสุดคือตอนนี้คือคิวน่าจะแน่นมากครับผมก็อย่างงานวันนี้เนี่ยน่าจะต้องจองคิวไว้ก่อนล่วงหน้าเยอะเลยครับผมกว่ากว่าจะมาได้อะไรอย่างเงี้ยครับอืม
เป็นดาราช่องวันด้วยนะก็ออกข่าวเห็นไหม
อ๋อใช่ไปออกของของช่องวันอันนั้นคือเขาไปวางเองเหรอน่าจะเป็นแบบ feel เหมือนแบบผลิตภัณฑ์วางอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออก็ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ารักดีครับผมก็ตลกดี <laughs> ใช่แล้วก็ครับ
แล้วลูกคุณจะกับคุณนี้ยังจะมีงานอะไรอีกไหมคะเร็วๆนี้อะไรอย่างงี้ไหม
โอ้ยมี มีมีงานก็คือจะแบบมีเนี่ยอย่างงานอีเวนต์เนี่ยครับก็จะแบบมีออกมาเรื่อยๆเลยครับก็มีอีกหลากหลายงานเลยครับผมก็เดี๋ยวเดี๋ยวแบบพูดตรงนี้มันจะเป็นดูการแบบโปรโมทไปหน่อยเออ <laughs> เดี๋ยวค่อยค่อยก็ได้ครับก็ก็ก็มีอีกหลายงานครับผมก็ทั้งเตออกกับลูกซังก็นิวกับออกลูกซังแล้วก็ออกกันสามคนก็มีครับผมใช่
อันนี้ใครเลี้ยงใครคุณซังเลี้ยงคุณหรือว่า
<laughs> เราก็ช่วยกันดูแลกันไปครับผมนี่อย่างอย่างทางเดอะมอลล์เขาบอกแล้วนะว่าเฮ้ยปีใหม่ว่างไหมนี่
นั่น
อ่าโอ้ยรีบจองนะครับเดี๋ยวเต็มแน่
จองคิว
งั้นเดี๋ยว
แต่จริงๆแต่จริงๆคือว่าง
งั้นเดี๋ยวฝากเลยฝากทั้งคุณซังทั้งคุณเตนิวเลย
ครับ ก็ฝากด้วยนะครับก็สำหรับใครที่แบบเออยังแบบเห็นผ่านไปผ่านมาว่าไม่รู้ว่าน้องซังเป็นใครนะครับผมจริงๆก็น้องซังก็เป็นเอ่อลูกหลานของเราเองนะครับเป็นลูกของนิวกับเตนะครับผมก็เป็นเป็นพ่อพ่อครับส่วนเตเป็นป้าปานั่นเองนะครับผมก็ลูกซังนะครับนี่ครับฝั่งนี้ครับใช่ก็ยังไงก็ฝากติดตามน้องด้วยแล้วก็ติดตามผลงานของทั้งเตทั้งนิวด้วยนะครับผมก็เอ่อนี่ต้องลาแล้วเหรออันนี้ไลฟ์อยู่ป่ะครับ
ต่อได้
ไลฟ์ไลฟ์ด้วยเหรออุ้ยพูดอะไรไปบ้างเนี่ย
ได้
<laughs>
พูดพูดไปเถอะเหรอ
ไปต่อได้ไปต่อได้อยู่
อ๋อ อ่าแล้วไงดีฮะยังไงดี
<laughs>
คุณยังไม่อยากกลับเลยคุณชวน
ยังไม่อยากกลับเลย
ไอ้นะครับ
คุณชวนคนมาแถวนี้มาทำบุญไหม
ไม่ชอบเมาส์ไง ว่าไม่ค่อยได้ออกจากบ้านเท่าไหร่อ่ะใช่
ก็นี่ก็ต้องออกจากบ้านบ่อยๆมาเจอคน
ใช่เวลาออกมาออกมารอบนึงก็รู้สึกว่าเอออยากพูดคุยกับคนมีอะไรจะถามไหมฮะไม่มี
มีมีมีนอกจากซีรีส์เรื่องนี้มันจะมีอะไรผลงานอะไรอีกไหมให้ติดตามนอกจากซีรีส์นี้จะมีอะไรผลงานติดตาม
อะไรนะ คือจริงๆหลังจากเรื่องนี้นะครับก็คือเรื่องนี้เรื่องอะไรนะ Friendship Forever ใช่ไหมครับแล้วก็จริงๆคือมีซีรีส์ที่เราเปิดตัวไปแล้วเมื่อปีมะโวนะครับก็คือเรื่องเอ่อหมาเห่าเครื่องบินครับผมก็เป็นซีรีส์ที่เล่นกับเตครับผม
เฟรนชิพ อืม
ก็เอ่อพี่เตก็เป็นเอ่อ เป็นเป็นอยู่กู้ภัยส่วนผมอาจจะเป็นสจ๊วตครับใช่
มันมันจะได้มีกับโคจรมาเจอกันอีกเร็วๆนี้ไหมในเรื่องแบบที่เล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
อื่นๆนะครับก็จริงๆอื่นๆก็
อืม
คิดว่าต้องมีนะครับก็ต้องต้องต้องติดตามแต่ว่าตอนนี้คือเรื่องที่แล้วยังไม่ได้ถ่ายเลยไง ใช่เพราะว่าคุณคุณเตตะวันเขาเป็นคุณเขาเป็นองค์ชาย
ต้องรอติดตามไปก่อน อืม
อ่า
เอ่อแต่ยังไม่เปิดเผยว่าเป็นองค์ชายที่เท่าไหร่
อืมอืม
แล้ว
เอ่อ
แล้วของคุณล่ะ อ่าอะไรนะหมาเห่า
ครับ
อ้าว
ใช่ไหม
ใช่ใช่ก็คือ
เป็นไงคะ
คือองค์ชายเนี่ยยังไม่ว่างที่จะไปถ่ายคือคิวคิวองค์ชายมันสำคัญมากไงเพราะเป็นโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่ครับเขาก็ต้องแบบใช้เวลานิดนึงอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวอาจจะแบบต้องแบบหลังจากถ่ายถ่ายเรื่องเอ่อ Scarlet Heart จบก่อนอะไรเงี้ยครับอืมหรือว่าคิวอาจจะเกิด manage ได้อาจจะแบบมีแบบแอบแอบถ่ายกันไปบ้างอะไรเงี้ยครับแต่คิดว่า น่าจะใช้
มีบทอะไรมาให้แบบว่าคุณเอ่อผู้กำกับเขาส่งบทหรืออะไรมาให้คุณก่อนหรือยัง
บทเหรอครับตอนนี้ยังไม่ได้คิดว่าน่าจะเสร็จแล้วแหละครับแต่ว่ายังไม่ได้เห็นบทอะไรเท่าไหร่ครับ
แต่ผู้กำกับคุณก็ฮอตอยู่นะ
โอ้ยเขาถ่ายมีแต่เรื่องติดๆคือเอางี้ก็คือตอนแรกอะคิวถ่ายของผมอะมีแล้วแหละแต่ว่าเอ่อเรื่อง Girl Rules เนี่ยมาทีหลังแต่ว่าเอาขึ้นมาถ่ายก่อนเพราะว่า <laughs> ด้วยคิวด้วยอะไรมันยังไม่ลงตัวกันก็เลยแบบหยิบเรื่องหน้าต่อมาเลยคือถ้าเกิดเรื่องนี้ถ่ายจบ Girl Rules ถ่ายจบปุ๊บยังไม่ว่างอีกมาเฮาก็จะเอาเรื่องมาถ่ายก่อน
ต้องรอกันต่อไป
แต่เขาเขาแอบ spoil มาว่าเขาจะทำให้คุณเตมเมากว่านี้
อ่าคือจริงๆก็คือแบบพี่โจ้ทรัชเชอร์ก็เป็นผู้กำกับของเรานะก็คือเขาก็พยายามอยากจะแบบเปลี่ยนลุคเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยครับอยากให้แบบดูแตกต่างอะไรอย่างเงี้ยหมดเวลาแล้วเหรอ
เขาจะพาไปถ่ายรูปต่อ
ไม่ค่อยไม่อ๋อไม่ค่อยได้คุยกับใครไง
เดี๋ยวไปคุยกันต่อ
เหรออ๋อได้ได้เลยครับมีมีอะไรนะครับอ๋องานบุญเหรอครับใช่ใช่นี่งานบุญละมาครับอะไรครับเสื้อตัวละร้อยเก้าเก้าครับผมก็แต่หลายคนซื้อแล้วแบบบริจาคด้วยไม่รับเงินทอนครับเพราะว่าสาธุบุญนะครับผมขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขนะครับอะไรนะโอ้มองไปปุ๊บต่างชาติหมดเลยครับไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ภาษาอะไรได้ครับผมหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับผมสามารถซื้อได้ก็สามารถร่วมทำบุญได้นะครับก็ขอฝากด้วยนะครับงานบุญมาร์เก็ตนะครับผมที่เดอะมอลล์บางกะปินะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับมูลนิธิรามาธิบดีครับ
จ้าโอเคขอบคุณค่ะอะไรถ่ายรูป